ว่ามันจะออกได้ต้องท่องคาถาอีกนาน จากดาวตลกหน้าอนาถพิพัฒน์ มองหน้าทำไม ดาวใต้ครับท่านผู้ชม รับบทบาทเป็นหนุมวย พร้อมด้วยพระเอกอดิศรดาวรุ่งรับบทบาทเป็นกำแพงหนุมาน ตอนนี้หนุมาน มุ่งหน้าเพื่อจะไปตามหาองค์พระรามเฮ้ยชั่ว
ลีลาเรือผู้เรื่องฤทธิ์ของนายเอง หาลูกมา อะไรเนี่ยมวย
เอ็งเกลือพอได้เลย เรามีแขกมาเยี่ยมแล้ว
เชื่อ โอ้โห
อะไร
งานรับเชิญแหมปะไหลไส้งานนี้เตียงสองชั้นด้วย
อะไรเนี่ย
โอ้
แล้วหุบปากพี่ทำไม
ประธานโทษนี่ลิงหรือเห็บหมาไม่ทราบตัวมันเล็กเหลือเกินล่ะเฮ้ย ไม่ทราบว่าทำอะไรฮะ
ทำอะไรพี่ทำอะไร
ทำอะไรนะจะมีหน้ามาพูดอีกเหรอ
ก็ทำอะไรอ่ะพี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ก็เมื่อกี้ผมออกแหมทำออกมาซะสวยเชียว
แล้วไงอ่ะ
ถ้าลำแต่พอนั่งเตียงกำลังส่งยิ้มให้ท่านผู้ชม แกทำอะไร
ทำอะไรพี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
พี่ยังไม่ทันทำอะไรเลย ที่จริงมุกเนี้ย โขนสดหลายๆคณะเขาเล่นกัน พ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้ในฐานะที่ผมมาเป็นหนุมวย ผมก็ไม่ค่อยได้เคยเป็นหรอกส่วนมากอะ อยากดูหนุมานตกเตียงไหมครับ ถ้าอยากดูเสียงดังๆเดี๋ยวผมทำให้ดูปีพาดเชิด
โดยมวยมันคิดแผนอะไรของมันอยู่เราก็ไม่ รู้ได้แต่มันจะกลับลำจะได้หรือไม่ได้เดี๋ยวลองดู เปิดทางออกมา เกาเสร็จตีลังกาด้วย เฮ้ย ลิงเขาไม่เกาข้างล่าง หันไปเกาข้างหลัง ตีลังกาโชว์สามตลบ เฮ้ย กระดานมีตูนซุ่มซ่ามไม่มีใครเกินมึงจริงๆและแล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น มันจนจ้องและแล้ว เฮ้ย แสดงความโง่รอบที่สองให้เขาเห็น
มึงหลบทำไม
ไม่ได้หลอกก็นั่งอยู่ตรงเนี้ย
ทีเมื่อกี้ละกูรับเต็มเป่าเลย มึงอย่าหลบดิมึงหลบมึงก็ไปโดนกูตกมากูเจ็บนะเนี่ยเฮ้ย
ไม่ได้หลอกก็นั่งอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็ดูไงดู ว่าสวยหรือเปล่า
จริงๆแล้ว เอากูมาเล่นกับเด็กเนี่ยมันทรมานเหลือเกิน เขาบอกพี่ วันเนี้ยเฮ้ย เอ็กเพเดเบิลภาคสอน กูดูแล้วเรื่องเนี้ย สนใจโขนสดกันบ้าง เดี๋ยวถ้าดังอีกสายลำโพงขาด
จะฆ่าฉันแบบแมน
กูไม่เกี่ยวกูไม่ใช่เด็กพัทยาพี่เป้เคลียร์ด้วย
หรือว่าแกอยากจะฆ่า
พี่ร้องได้ไหม
ฮะ
ร้องได้ไหม
ร้องได้
ร้องได้ร้องให้ผมฟังหน่อยผมอยากฟัง
โอเค วีลาหลุดผู้เรื่องลิ้นผมไม่เนมี หาลูกมาเรือ เอ้ย
หนุมานฝรั่งซะด้วย ไม่เด็ก
จังไหนหลุดผู้เรื่องลิ้น ผมไม่เนมีหานุมาน ใครจะฆ่าบอกไม่ตายพ่อพระพายคอยพันผ่าน
ใครจะฆ่าไม่ตาย
สวาหาเป็นชนละนี้ เอ้ย สวาหาเป็นชนละนี้สิบชีวิตตำนาน เจ้าหานุมานกระบี่พาย เอ้ย หานุมานกระบี่พายรอคอยมาลอยเอาหัวตาล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หันมาบอกไอ้มวยน้องลูกของฟังคำว่า
หามวยคุยกับคน
ไม่ได้อยากแก แต่จะเอา
ทีลูกหัวหน้าคณะร้องมึงตีให้ได้แต่พอกูจะร้องมึงหยุดเลยเหรอ
อันนี้ไม่มีข้อหาอะไรมากข้อหากลัวส้นตีนมือโคลน
ขอสักนิดหนึ่งไอโอ๊ตเลย
เดี๋ จัดให้
ละหนุมวย รูปหล่อ แม่งประชันกันหนังมันเหลือเกิน มิกกี้อาร์ตฮะเปิดแค่ดอกโขงก็พอ ไม่ต้องเปิดแรงมาก อด อด ไอ้หมู แม่งเรียกชื่อลูก
มีอะไรเหรอไอ้น้อย
ย้อนสอนเก่งนะมึง เอาจังหวะเนิบเนิบพานุมวยจะร้อง
จังหวะยายพรใช่ไหม
เออนั่นแหละนั่นแหละ
เดี๋ยวจัดให้
เออหานุมวยลูกหล่อ
เต้นอะไรของมึงเนี่ย
ก็ดูมันตีดิพี่ มันตีจังหวะเนี้ยกูไม่ใช่พระรามนะกูไม่ใช่เดินเกยหน้าตาสิงนะเว้ย
เดี๋ยวกูแรปเปอร์ให้เอาไวๆเลยก็แล้วกันง่ายๆเลย
เอาให้มันพอดิ้นได้จังหวะตะลุงไอ้น้อง
แกกับฉันเจอกันจนได้
หามวยคุยกับคน เอาเจ้าตรงนี้ไม่เสียว่าคือมันจะเรื่องมันเรื่องเนี่ยโอ้ย แม่งเยี่ยวถ้าขี้แหกในเลย
เอาสีเอาเลย
มึงเป็นไรมึงคันนะเกิน
คันมาก
คันมาก
เห็บมันเยอะ
เห็บมันเยอะซื้อซีมาทาซะมั่งก็ได้พี่เอ้ย
กี่บาทอ่ะ
หวัดดีฮะพี่ พี่อนุมานใช่ไหมเนี่ย
ใช่
โอ้โห หนุมานที่เขาบอกว่าลูกพระพรายใช่ไหม
ใช่
ฮะผมเนี่ย ลูกพระพลวยฮะ
อ๋อแล้วพี่อยากมีแม่ให้น้ำมาสว่างห้า
ไอ้ แม่ผมก็ชื่อว่าสวาหวยฮะ ตระกูลผมเนี่ยพี่เอ้ยไม่อยากจะพูดมาก
แล้วพี่
ชี้ตรงไหนนะรวยตรงนั้น
ชี้ตรงไหนด้วยตรงนั้น
อยากลองของไหม
อยากลอง
ลองชี้มา ฮะ
เอาตรงไหนบ้าง
ดูจมูก
จมูก
จมูกเขาก็เรียกว่าจมวย
ปาก
ปากเขาก็เรียกว่าป่วย
หู
ไอ้ พระนารายณ์ที่เขาบอกว่ามีสี่กรน่ะเหรอ
ใช่
ตามหาที่ไหนแถวนี้อยู่เหรอ
เอาไปตามหาพระนารายณ์ก็ไปตามหาที่พับพาไง
อ๋อ ตามหาพระนารายณ์เอ้า
พับพาเขาอยู่
จะไปตามหาพระนารายณ์
ใช่
พี่หนุมานน้องหนุมวย เอาไปไหนไปกันน้องไปด้วย
แสงทองพองกำไพ เอ่ย
เฮ้ยเฮ้ย
แสงทองพองกำไพอนุโลมให้ก็เจอจ้า ไปตามหาพระนารายณ์ เอ่ย ไปตามหาพระนารายณ์เดี๋ยวจะตายก่อนเวลา แล้วพาเวทนจะจนออก
มึงจะโดดลงไปนะโอ้โหกูหัวใจหายแวบเลย เฮ้ย
แล้วพาเวทนจะจนออกไปยังดาวดาวภูผาการนั้นมันจะเดินตะวันจะเดินหลังเสียงแม่ข้าว่าทางชาติคุณจะมีต่อใครตา
ไป ฝากไว้ด้วยครับ
หลังจากที่ ตนเองนั้นบุกเข้าสู่สวนของพระแม่อุมาทำการหักสวนจนแหลกพินาศลงไปพระแม่อุมาสาบสันให้หนุมานเหลือ
ไอ้มวยเห็นนู่นไหม
ฮะ
นู่นไหน
เห็นอะไร
เห็นเนี่ย
อะไรอ่ะ
หันไปดูสิ
เขียวก็เหลือง
จนฆ่าเสร็จก็มีทีมเซอร์
อยากรู้ไหมว่าเขาคือใคร
แท็กซี่มิเตอร์ถ้าเขียวเหลืองไม่รับรอง
โอเค ไปดูกันดีกว่าไหม
ไปดู
ไปดู
ไปดูว่าเขาเป็นใคร
ไอ้มวย
ครับ
พี่คิดว่าเราจะต้องแกล้งเขา เราคิดว่าต้องปาต้นไม้ใส่เขาดีกว่าเลย ดีหรือไม่
เดี๋ยวเอาต้นไม้ปาใส่เขา
ใช่
เราสัญชาติวานอนป่า วานอนที่ไหนมันจะอยู่เชื่องช้า ไอ้ เอาแล้วเอาแล้ว
เราจะหาเจอไหมอะ
มนุษย์ที่ไหนมานั่งกลางขวางหน้าอยู่กลางป่า
หาไม่เจอหาไม่เจอ
ไม่เจอกูหรอก
ไม่เจอเอาอีกรอบนึง
ฮะ
อีกรอบนึง
เดี๋ยว นี่ มองซ้ายไม่มี มองขวาก็ไม่มี เอ๊ะ มันยังไงกันล่ะนี่ พี่มัน เดี๋ยวรอมันนิ่งสักนิดหนึ่ง
โอเค สักนิด
แม่
หนึ่ง
จัดหนักเลยเอาเน้นๆตรงท้ายทอย เอาแล้ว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  เฮ้ย ว้าว
อาจจะมีอาหารแนะนำกี่ครั้งการ
เฮ้ย
ยังไม่เจอยังไม่เจอ
ไม่เจอเราแอบอยู่ข้าง
ไม่เจอเราแอบ
เฮ้ย
เครื่องดื่มแนะนำน่าเอาหนึ่ง
ไม่มี
รสชาติถูกปากฉันแน่ๆ
ไม่มี
ไม่มองไม่เห็น
เที่ยวนี้จัดหนักทีที่สามนี่เอาเน้นๆมนุษย์ที่ไหนมาขวางเราเนี่ยพี่มาร
ไม่รู้
มันใช้ไม่ได้โอ้โหกูเจอหวีกูแล้ว โอ้ยเน้นๆมาเลย เฮ้ย
ครับทนไม่ไหวนะครับองค์สมเด็จพระ
ครับ
ทนไม่ไหวแล้ว
แล้ว
ครั้งแรกก็แล้ว
หลบไปดีหลบไปดี
ที่สองก็แล้ว ครั้งที่สามก็แล้ว ออกมาเดี๋ยวนี้
เฮ้ยมันเห็นแล้วมันเห็นแล้วเฮ้ยเอาไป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  เอาแล้วไง ไปจ้าจ้าจ้าโอ้โหย เอ้ย พี่มันพี่มันหลบหลบหลบ โอ้ย
ครับเสียงเอะอะโวยวาย
มาเลย
กล่าวครับ
มาสู้สู้สู้เลย
เออลิงป่า รู้จักหาที่ต่ำที่สูงไหม เหตุไหนแกจึงกล้า
เอาละครับแย่งสอนได้เอาแล้ว ครับโอ้ย แย่งเอาสอนได้
ว้าวว้าว
เอาแล้วครับ
ได้แล้วสอน ทีนี้มันจะเอาอะไรตี ว่าไง ไม่ดังไม่ขยังไม่ ขนาดไม่ยังไม่
มุกนี้เจอบ่อยมาก
พระเชษฐาตื่นเถิดพระเจ้าค่ะ เกิดเรื่องใหญ่แล้วพระเจ้าค่ะพระเจ้าค่ะ
รอตรงนี้
ตอนนี้มีลิงป่าสองตัว มาแย่งอาวุธของพระองค์ อยู่พระหัตถ์ด้านขวาของพระองค์พระเจ้าค่ะ
พี่มารระวังตัว
ว่านอนตัวนี้ เอ่ยที่ประดาษเป็น ไม่ใช่ เชื้อช ดเอ
ไม่มีชื่อ
ย วานอนป่า ชะไหนเลยพี่จะเรียก เขา ลงมา จะ ตัดทางดังว่าจะ เอ่ยที่ว่าไป กุณทนขนเพชร
เออ
ขนเพชร
มัน
และเขี้ยวแก้ว
รู้ได้ไงอ่ะนวล
ต้นทนขนเพชร
คง ไม่แค
มีบานมีอะ
้ว มีฤทธิ์
ไงเนี่ย
เอ่
เห็นมันไง
ยและศักดา จะเกี้ยกล่อมเป็นทหาร
ก็ไม่มีทางเลือก
เป็นทหารองค์ลามา คราวนี้คงสม
ข้าไม่เคยถาม
อุลาเอ่
ว่าพวกเราอยู่ที่ไหน
ย ลามาวตาร
นี่
ก่อนจะจากมารดา เอ่ยได้
เจ้ารอชาจิ้งหยีไว้
สั่งไว้ หากพบเจอ
อาจจะเหมือนข้า
องค์
ไม่ใช่ข้าจะ
นารายณ์เอ่
สักทีชาจิ้งหยีก็คือภารกิจให้บรรลุ
การนี้ จะ มีฤทธิ์
ทั้งที่
คงได้ส่ง
เป็นไง
อารมณ์คิด
เมื่อลับหลังข้าผู้มั่นของข้าก็นอกใจ
เอ่ ยในครานี
ยังต้องเสียสร้อยทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้แล้วเอออเรื่องการแต่งงาน
้ จะไปตามนาชา
ถือว่าไม่มีศักดิ์ศรีไหม
นาชายสุขี
ข้าอยากอุทิศตัวให้ผู้ชายที่ข้ารัก
เป็นอาหารองค์ลามา
เขานอกใจข้า
เอ่ย ให้สม
ทั้งข้ายังหวังว่าจะเจอ อัศวินสักคน ทว่าเขาฆ่าคนด้วยปราณี ยังไงซะข้าก็
เจอเหรอพี่มัน
เพื่ออนาคตข้างหน้า
ใครอะ
พันอะไรไง
เนี่ยนะ
ใช่
ใช่หรือเปล่า
ใช่
พอ
รู้ได้ไง
ก็
คนทุกคนล้วนเลือกเส้นทางของตัวเอง
จะลูบหลังว่านอนไพร
ชิงหลง
เอ่ยให้มีฤทธิ์
ตราบที่ท่านเดินไป
คงจะสม
ท่านได้เห็นฟ้าที่สดใส
อารมณ์จิต เอ่ยดังปรารถนา
และแล้วองค์สมเด็จพระรามนะครับเมื่อเห็นว่าวานอนตัวนี้ผิดประหลาดมีกุณฑลขนเพชรและเขี้ยวแก้วนะครับผิดจากวานอนไพรจึงตัดสินใจลูบหลังวานอนสามครั้งนะครับ
เออ มาแล้วเฮ้ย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 มาแล้วมาเลย ไปไหนวะน่ะ แล้วก็ปล่อยกูเคว้งคว้าง
นี่ไก่ย่างอบน้ำผึ้งและนี่ก็ขนมปัง
แล้วผมก็ต้องไป
ส่วนนี้คือเหล้าที่ร้านเรากลั่น
ออกมาทำไมก็ไม่รู้
เอาละครับสมัยอนุมานครับเมื่อได้การรูปหลังเจ้าสมเด็จพระนารายณ์ลูกสมเด็จพระรามอวตารนะครับก็มีฤทธาสถานุภาพเหมือนดังเดิมนะครับหลังจากถูกคำสาปพระแม่มานะครับเราร่วมรัดตัดใจความ และที่สำคัญครับจึงตัดสินใจกลับสู่ ที่ถิ่นพระนครนะครับเพื่อไปติดตามไม่ว่าจะเป็นองคตน้องนะครับหรือแม้กระทั่งพระเจ้านาพญาสุคริตเพื่อมาเป็นไพร่พลขององค์สมเด็จพระรามนะครับพ้นบทบาทการได้รำจากพระเอกผู้นำทีมงานพระเอกปริญญาพระเอกสิทธาทวีสินนะครับ
สุขีโอรสพระสุริชาเธอ เอ้ย สุขีโอรสพระสุริชา กระบี่นางราทหารนา เตี้ย ไกล เอ้ย มา ไกล กระบี่ไพ่ทหารรามา
ว่าแล้ว
องค์คุณบุตรพญา พาลี
ถามเจ้าคือใคร
องค์พศบุตรพญาพาลี คุณกระบี่มุยสัญญา
ชูพร ชูพรฟ้าประทาน เป็นบุตรนาจะทำยา สุประเสริฐเกตจบ
นี่โขนเราเยอะกว่า ลูกคนดูเยอะกว่า
ชำนาญเชิงลบเชิงยุทธนา สู่ละการชำนาญยศ
กระโดดคล่อมจังหวะ
ราชา
ยัวเยียไปหมด ไอ้นี่เล่นหลายตัวเหลือเกินนะ เอารับรางวัลแล้ว
พวกเราทหารชำนาญยุทธที่รุ่นเกียงไกลแก้วกล้าขึ้นไปเฝ้าพระจักริดนารายมีให้สมเด็จรามา
หาน้องมวยน้องชายเอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไร
แล้วกูอ่ะ
มึงหมดตัวแล้ว
ขึ้นมายังไงวะเนี่ย
มึงหมดตัวแล้ว
หมดแล้วเหรอ
เขาเปลี่ยนตัวแล้ว
ไอ้รุ่นนี้ออกมาผมหมดตัวเลยเหรอ
นี่ดูเห็นหนุมานไหมแค่จากตัวเล็กตัวใหญ่กูก็ต้องมาเป็นเราแล้ว
อ๋อผมเล็กกับตัวเล็ก
เออเดี๋ยวเล็กตัวเล็ก
แล้วไม่บอกกู
โอ้โหยังมีหน้าไม่บอกกูมึงนึกจะออกมึงก็ออก
อ๋อหน้ากูเด็กขนาดนั้นเลยเหรอ
เออเป็นตัวเด็ก
ต้องเล่นกับเด็กอย่างเดียว
เออนี่หนุมวยตัวเด็กนี่หนุมวยตัวโต
งั้นผมส่งหน้าที่ต่อ
หนุมวยน้องชายเอ้ย
ลาแล้วจ้ะแม่จ๋า
เจ้าหนุมวยน้องชายฝากมาใส่ประเทศไทย ละหันมาบอกเขาพี่เอ๋ยก็ตามเคยให้มุ่งหน้า
ทางไม่ชาติเราตะบีก็ใครคา เมื่อกำแพงหนุมาน ได้รับการลูบหลังจากองค์สมเด็จพระนารายณ์ หนุมานได้กลับมามีฤทธิ์อีกครั้งหนึ่งและได้รวบรวมเหล่าสวานรณเมืองขีดขิน มาสอบวิพากษ์แก่องค์สมเด็จพระนารายณ์ รับชมผลงานการแสดงจากเราชาวสากลไทยดาวรุ่งมีแนวว่า
มาตรฐานการแสดงโขนสดโรงใหญ่ สากลไทยดาวรุ่ง ร่วมด้วยสุดยอดวงดนตรีปี่พาทย์ระบบแสงสีเสียงมอบหน้าที่ให้กับมิกกี้อาร์ตจากจังหวัดมหาชัย หากแม้มีงานการข้างใดเรียกใช้ทีมงานการแสดงโขนสดสากลไทยดาวรุ่งรับ รองว่าไม่ผิดพลาดหวังอย่างแน่นอน ค่ำคืนนี้ ร่วมด้วยกับศิลปินดารารับเชิญมากหน้าหลายตาที่พร้อมและเต็มใจเลยพิสูจน์ผลงานด้านหน้าเวที อีกไม่กี่วินาทีข้างหน้าเดี๋ยวพบกับดารารับเชิญพระเอกมาตลอด3 ปีซ้อนพระเอกยอดฮิตอนุชิตอุปเสริฐหรือฉายาของเขาที่วงการโขนรู้จักกันดีนั่นคือไอ้หอกพุ่งเฮียไอ้เตี้ยมหาภัย กำลังของบทบาทกับหลานชายคนโปรดท่านผู้ชม พระเอกมาตลอดทายาทของบุญรอดสากลไทยสนธยาสากลไทยเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งออกมาแล้วใช้ท่านผู้ชมด้านหน้าเวทีอย่างแน่นอน ชกเฮ้ โอ้ เฮ้โอ้เฮ้ ด้านละวานอนจะขอหยุดยั้งเอาไว้ก่อนหลังจากบทฉากนี้ไปกล่าวย้อนเข้าลงตา หลังจากทศกัณฐ์ หลังจากรอบรับองค์โคลีสีดามาครั้นเมื่อราตรีนั้นทศกัณฐ์พำนักอยู่ตำหนักใด